ข้าวเหนียว
อืมมาทานที่ร้านไหนคะ
อีเมเซ่ลาเต้ค่ะ
อ่า วันนี้เจ้านางนี่เลยครับ นี่น่ารักมากครับอืม
อร่อยไหมคะ
เจ้านาง ทานข้าว ร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กวนปืนค่ะ
อร่อยอร่อยแบบไหน อร่อยมากเลยเนี่ยใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เออ ชื่อเจ้านางนะคะ เจ้านาง เอาเจ้านางทานข้าวไม่ใช้ช้อนเหรอคะ
ทานข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับ เอ่อ
ปลาสลิด
ปลาสลิดนะครับ แต่ต้องปกติเจ้านาง เจ้านางชอบทานปลาไหมคะ
ชอบ
ชอบ
<laughs>
ชอบค่ะ
เออ
ถามเจ้านายชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบ
เออตอนนี้เจ้านางไม่ต้องเขินนะคะ เอฟ ซี กำลังดูเยอะเลย อืม
บ๊ายบาย